เบนซ์ป้ายแดงแทงสิบไม้ติดโดยไม่ทบนะฮะซื้อเรียบร้อยเบนซ์ป้ายแดงแทงสิบไม้ติดโดยไม่ทบนะฮะกับโปรแกรมเซียนโอเวอร์นะฮะง่ายๆสูตรที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นยังไงมาดูกัน มาก็วันนี้นะฮะ เดินห้างชิวๆนะเจอเบนซ์แล้วมันเตะตาเหลือเกินนะฮะไปถามราคามาสองล้านกว่าก็น่าสนใจอยู่นะเฮียก็เลยขออนุญาตมาหาที่นั่งแป๊บหนึ่งนะฮะวันนี้มีทุนแค่สองแสนนะ กับโปรแกรมสูตรที่มีชื่อว่าเซียนโอเวอร์นะฮะ ง่ายๆจดสถิติลงไปสี่ครั้ง ดูซิว่าเฮียมีทุนสองแสนเนี่ยเฮียจะสามารถเล่นได้รถเบนซ์หรือเปล่า เฮียจะไม่ทบนะฟังดีๆนะเฮียจะไม่ทบนะโปรแกรมเซียนโอเวอร์นะฮะดูซิว่าจะสามารถซื้อรถให้เฮียได้หรือเปล่าโดยที่เล่นไม่ทบเลยนะฮะเล่นไม่ทบเลยฮะ ถ้าเสียไม้ใดไม้หนึ่งหยุดเลยฮะหยุดเลยฮะ อืมแปดหลังง่ายๆนะฮะแปดหลังง่ายๆฮะ ง่ายๆฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะง่ายๆฮะ บวกแล้วจดสถิติล่าสุดลงไปนะจดสถิติลงไปนะตอนนี้แดงนะฮะตาต่อไปเป็น player นะฮะก็ใส่ไปที่ player เลยฮะสองแสนนะฮะถ้าเราเสียไม้นี้นะฮะเท่ากับว่าเราก็ยังเท่าทุนอยู่นะฮะเราจะไม่ได้ไม่เสียถ้าเสียไม้นี้พักเลยไม่เล่นต่อนะฮะไม่เล่นต่อฮะเราจะไม่เล่นทบนะฝากสำหรับใครเล่นทบด้วยนะว่าไร้สาระมากๆนะฮะ มา แปดหลังอีกแล้วฮะง่ายๆฮะง่ายๆกับเซียนโอเวอร์นะฮะตอนนี้นะฮะกำไรเราอยู่ที่หกแสนกว่าแล้วเกือบหกแสนนะห้าแสนเก้านะฮะไม้ที่สองนะฮะไม้ที่สองนะใครอยากได้สูตรนี้เซียนโอเวอร์นะฮะทั้งบอลทั้งบาร์จบที่สูตรเดียวนะ สูตรที่โหดที่สุดแล้วนะฮะในปีสองพันยี่สิบนะลุยกันต่อฮะ สองไม้แล้วนะฮะดูที่ว่าจะจบได้เท่าไหร่ เฮียไม่ทบนะดูดีๆนะเฮียเล่นไม่ทบนะฝากสำหรับใครให้เล่นทบด้วยนะ อันตรายมากนะฮะ ไม่ทบก็บวกสามไม้ติดแล้วฮะ สามไม้ติดแล้วฮะไม่ทบก็บวกนะฮะสามไม้ติดแล้วนะฮะทำกำไรไปเจ็ดแสนเก้านะฮะเกือบแปดแสนนะฮะ บวกแล้วจดสถิติลงไปที่เซียนโอเวอร์เลยฮะใครอยากได้สูตรเซียนโอเวอร์นะพิมพ์เว็บสูตรเซียนโอเวอร์เลยเว็บเซียนโอเวอร์ ดอท คอม เลยนะฮะแล้วทักมาในไลน์นั้นนะฮะ ป้องกันพวกปลอมพวกอะไรด้วยนะ ลุยต่อที่ไม้ที่สี่ฮะลุยต่อที่ไม้ที่สี่ฮะ ป๊อกเก้าง่ายๆฮะกับเซียนโอเวอร์ป๊อกเก้าแล้วนะฮะป๊อกเก้าแล้วสี่ครั้งติดแล้วสังเกตนะเล่นไม่ทบเลยนะฮะสี่ครั้งติดไม่ทบเลยนะฮะตอนนี้ทำกำไรไปเท่าไหร่แล้วฮะเกือบเก้าแสนแล้วนะฮะเก้าแสนกว่าแล้ว โอ้บวกบวกแค่หมื่นเดียวก็ล้านแล้วนะฮะ สี่ครั้งติดไม่ทบเลยนะครับตอนนี้ทำกำไรไปเกือบล้านแล้วนะฮะขาดแค่หมื่นเดียวนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าเซียนโอเวอร์จะพาเฮียซื้อ Mercedes-Benz ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับอยู่ที่ห้างเลยนะ เห็นเต็นท์รถก็สนใจเลยนะฮะมา อย่าลืมนะรับสูตรนี้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนโอเวอร์ ดอท คอม มารับได้เลยนะครับ ห้าไม้ติดแล้วว่ะ ห้าไม้ติดแล้วนะกับเซียนโอเวอร์ ห้าไม้ติดแล้วนะครับกับเซียนโอเวอร์ตรงนี้นะ ลุยต่อฮะดูที่ว่าจบที่เท่าไหร่ดูที่ว่าจบที่เท่าไหร่สังเกตนะเฮียไม่ทบนะเสียไม้ใดไม้หนึ่งพอนะเสียไม้ใดไม้หนึ่งพักแล้วนะฮะไม่เล่นต่อนะฮะ ฝากสำหรับใครเล่นทบนะอันตรายโคตรเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นทบนะฮะอย่าเล่นทบกันนะฮะเล่นอย่างมีสตินะฮะ ไปต่อฮะ ไม้ที่หกจะเป็นยังไงบ้าง ง่ายๆง่ายๆกับเซียนโอเวอร์ฮะไม้ที่หกบวกหกติดกันหกไม้บวกติดกันหกไม้โดยไม่ทบนะตอนนี้ทำกำไรไปล้านกว่าแล้วนะฮะ ทำกำไรไปล้านกว่าแล้วเกือบล้านสี่แล้วนะฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะ ดูเลยว่าจะได้เปล่าวะ ลุ้นกันเลยนะอยู่ที่ห้างเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเต็นท์รถแล้วก็สนใจเลยนะฮะดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะตอนนี้นะฮะลุยกันไม้ที่เจ็ด ดูกันไม้ที่เจ็ด ง่ายอีกแล้วกับเซียนโอเวอร์ฮะ ง่ายอีกแล้วกับเซียนโอเวอร์บวกติดกันเจ็ดครั้งโดยไม่ทบทำกำไรไปล้านหกแล้ว เกือบล้านหกแล้วนะฮะขอทะลุสองล้านแล้วกัน ขอทะลุสองล้านแล้วกันถ้าทะลุสองล้านเดี๋ยวจัดเบนซ์โชว์เลยใครสนใจโปรแกรมเซียนโอเวอร์พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนโอเวอร์ ดอท คอม นะหรือว่าแอดไลน์มาหาเฮียในไลน์ S at เอส เจ หกเจ็ดแปด นะฮะบวกติดกันเจ็ดครั้งแล้วนะฮะบวกติดกันเจ็ดครั้งโดยไม่ทบนะได้กำไรไปเท่าไหร่แล้ว ล้านเกือบล้านหกแล้วนะ ลุยต่อฮะ สี่แต้มกินว่ะง่ายๆกับเซียนโอเวอร์ฮะ ง่ายๆกับเซียนโอเวอร์ฮะ บวกติดกันแปดครั้งแล้วนะฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะเซียนโอเวอร์พาบวกติดกันแปดครั้งโดยไม่ทบนะทำกำไรไปเกือบเท่าไหร่แล้วฮะ เกือบสองล้านแล้วนะ เกือบสองล้านแล้วนะขอให้ทะลุสองล้านก่อนแล้วกัน ขอทะลุสองล้านก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะเดี๋ยวไปเลือกรถกันเลย มา ตอนนี้ใส่แดงไปเลยฮะสองแสนถ้าเสียไม้ไหนไม้หนึ่งนี่พักเลยนะ เสียไม้ไหนไม้หนึ่งนี่หยุดเลยนะ ง่ายๆฮะ ง่ายๆฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะตอนนี้ทำกำไรไปเกือบสองล้านแล้วนะล้านเก้าแล้วนะฮะ เอาขออีกไม้หนึ่งนะฮะรอบนี้ใส่ไปเลยฮะน้ำเงินสองแสนนะถ้าเสียไม้นี้ก็ได้ล้านเจ็ดวะ เสียไม้นี้ก็ได้ล้านเจ็ดวะ ลุยต่อฮะโปรแกรมนี้เป็นไงฮะทั้งบอลทั้งบาร์จบในสูตรเดียวนะตอนนี้บวกกันเก้าครั้งแล้วนะบวกติดกันเก้าไม้แล้วนะกับเซียนโอเวอร์นะพิมพ์มาเลยเว็บเซียนโอเวอร์นะรับไปเลยสูตร ง่ายๆกับเซียนโอเวอร์ฮะง่ายๆกับเซียนโอเวอร์นะฮะทำกำไรจากสองแสนนะครับ ทำกำไรจบที่สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นนะฮะจบที่สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นนะฮะกับเซียนโอเวอร์แทงชนะติดกันสิบครั้งฟังไม่ผิดฮะสิบครั้งไม่มีทบ สร้างเงินล้านได้ง่ายๆนะฮะกับเซียนโอเวอร์นะฮะติดกันสิบครั้งไม่มีทบนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกสีรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาลุยกันนะฮะ จบสวยๆฮะจบสวยๆฮะ ก็เบิกเงินให้ดูกันเลยนะฮะว่าสองล้านเป็นยังไงนะครับกับเซียนโอเวอร์นะฮะบวกติดกันสิบครั้ง ง่ายๆฮะเบนซ์ป้ายแดงกับโปรแกรมเซียนโอเวอร์บวกติดกันสิบครั้งฟังไม่ผิดฮะบวกติดกันสิบครั้งโดยไม่มีการทบนะฮะทำกำไรไปสองล้านโดยไม่ทบนะฮะซื้อรถง่ายๆป้ายแดงนะสนใจพิมพ์มา แอท เอช เจ หกเจ็ดแปด ฮะ แอท เอช เจ หกเจ็ดแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนโอเวอร์ ดอท คอม นะฮะ แล้วเจอกันครับ